สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพิมพ์แล้วก็พี่ปอนนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาแจ้งในส่วนของรถรุ่นไหนบ้างที่เราแบบพิเศษเข้ามา
ใช่ จากคลิปที่แล้วนะคะก็คือเดือนที่แล้วเนาะมีเปิดราคาพิเศษนะคะ ก็จะเป็น ORA Good Cat Jolion Ultra นะคะ แล้วก็ Haval H6 HEV แล้วก็ Plug-in Hybrid เนาะที่ลดราคาพิเศษ
ใช่
ใช่
ค่ะ ส่วนเดือนนี้นะคะ เดือนตุลาคมสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ จะเป็น ORA
ORA 07 ใช่
07 ใช่ค่ะ แท้ง 500 นะคะ แล้วก็แท้ง 300
แพง 300โหสามรุ่นนี้นะคะ
ใช่
ถือได้ว่าเป็นรุ่นพรีเมียมของเราเลย
ใช่ค่ะ ก็คือเราจะมีแคมเปญที่แบบเป็นส่วนลดแบบรับไปเลยค่ะ จุกๆ ไม่ว่าจะเป็น ORA 07 นะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะว่า
ลด ใช่
ORA 07 เนี่ย โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้ตุลาคมนะคะ ย้ำว่าตุลาคมเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ส่วนลดอยู่ที่ 180,000 บาททุกรุ่น
ทุกรุ่นเลยค่ะ ซึ่งรุ่นเริ่มต้นของ ORA 07 นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่
ใช่ ราคาปกตินะคะจะอยู่ที่
นะคะ
1,299,000 นะคะ
ใช
ราคาหลั่งหักส่วนลดแล้วก็จะเหลือเพียง 1,119,000 เท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จากราคาเดิมอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะคะ ส่วนลดรับไป 180,000 บาท ราคารถจะเหลืออยู่ที่ 1,219,000 บาทค่ะเนี่ยพิมพ์
ใช่ค่ะ แล้วก็มาดูตัวรุ่น Performance นะคะ ก็คือมอเตอร์คู่ 408 แรงม้าของเรา ตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ราคาปกติจะอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะคะ ส่วนลด 180,000 บาท เหลือราคาเพียง 1,319,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้โห ราคานี้ราคาดีงามมากเลยนะคะ คือแบบลูกค้าแบบมารับน้องเข้าไปได้แล้ว ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ในกรณีที่ลูกค้า เป็นแบบจัดไฟแนนซ์เนาะก็ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียง 1.95% เท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ GPSI หรือการนำรถเข้ามาเช็คระยะนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ฟร
ฟรีให้ 10 คีรั้งหรือว่า 5 ปีเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ม่านบังแดด wall charge นะคะ พร้อมฟรีการติดตั้งเรามีแถมให้เหมือนเดิมเลย
ใช่ค่ะ ก็คือแคมเปญเดือนนี้คือจุกๆมากเลยนะคะ คือทุกรุ่นเลย ตอนนี้ที่เดือนตุลาคมเขาจัดมาให้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รุ่นถัดไปเราจะพาไปชม
ต่อไป แท้ง300 นะคะ ตัวแท้ง 300 เนี่ยจะมี
ใช่
2 รุ่นย่อยเนาะพี่ปอนก็คือตัวโปรแล้วก็ตัวอัลตร้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่คันที่จอดโชว์คันนี้นะคะ ก็จะเป็นแท้ง300 Ultra นะคะ สีส้มแบบ สวยๆเด่นๆเลยนะคะ
ใช่สีส้มสวยๆเด่นเลย ตัวนี้แท้ง300
ใช่
ลดถึง 300,000 บาทกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ จากราคาเดิมอยู่ที่ 1,799,000 บาท ตอนนี้น้องเขาลดเหลือ
1,499,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วยังแคมเปญของแถมอย่างอื่นก็ยังคงเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็น GPSI ในการเข้าเช็คระยะประกันประมาณนี้
ใช่คงเดิม ใช่ค่ะ
ใช่
ประกันฟรี GPSI ฟรีนะคะ ก็คือเวลาที่ลูกค้านำรถเข้ามาเช็คระยะเนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็รถเรานะคะก็คือพร้อมส่งมอบเลย
ทุกสี
ใช่ค่ะ รอไม่นานเลยค่ะ ตอนนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าแบบเอ้ยราคาลดแล้วจะรอ
มีรถส่งไหม
ใช
อะไรอย่างนี้นะคะ
่ค่ะ ก็คือเราพร้อมส่งมอบทุกสีทุกรุ่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นรุ่นโปรนะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ 1,649,000 นะคะ ตัวนี้ก็ลด 300,000 บาทนะคะ เหลือ 1,349,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งพี่ใหญ่ของ Great Wall เลยนะคะก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
TANK500 นะคะ ตัวนี้ส่วนลดพิเศษเหมือนกันในส่วนของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็คือรับไปเลยค่ะ 200,000 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pro หรือรุ่น Ultra นะคะ ถ้ารุ่น Ultra เนี่ยราคาเดิมของเขาอยู่ที่1 2ขอโทษค่ะ
2 ล้าน
269,000 บาทนะคะ ลดไป 200,000 ก็จะเหลือ 2,069,000 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็TANK
ใช่
500 รุ่นโปรนะคะ ราคาปกตินะคะจะอยู่ที่ 2,049,000 ลดไป 200,000 บาทนะคะ ก็จะเหลือที่ 1,849,000 บาทเท่านั้นค่ะแท้ง 500 ของเราเนาะเป็น
ค่ะคือแบบ
SUV Premium 7 ที่นั่งนะคะ
ใช่ค่ะย้ำเลยนะคะว่า7ที่นั่งคือถ้าใครชอบแบบสไตล์แบบครอบครัว
ใช่
ใช่ที่แบบว่าลุยได้หรือขับในเมืองแบบหรูๆได้นะคะ เราก็จะแนะนำเป็นTANK500เลย ซึ่งส่วนลดนี้เพิ่งมีในเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ
เท่านั้น ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักสอบถามที่ GWM ขอนแก่น PIJITPHET ได้เลย
ใช่ค่ะ หรือว่าติดต่อกับ I am Pon ได้นะคะ หรือว่า
I am พิมพ์ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพิมพ์ขออนุญาตฝาก Line ID ไว้นิดนึงนะคะ ID SUNAPAPIM นะคะ หรือจะโทรกริ๊งๆสอบถามได้ที่เบอร์ 0956607924 ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าเป็น ID ของปอนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรนะคะ 0899919668 ค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น ID หรือเบอร์โทรก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือติดต่อมาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ หรือว่าสะดวกนัดหมายทดลองขับนะคะ ก็สามารถโทรมาหรือว่าทักเรานะคะมาที่ไลน์ได้เลย
ใช่ค่ะ ทีนี้วันเปิดทำการของเรานะคะคือ 7 วันเลยนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาหรือเข้ามาทดลองขับที่โชว์รูมได้นะคะ
จันทร์ถึงอาทิตย์เราเปิดโชว์รูมนะคะ สามารถเข้ามาหาพวกเราได้ทั้ง
ใช่
7 วันเลย
ใช่ค่ะ ยังไงวันนี้เราสองคนก็จะขอลาไปแล้วนะคะ
ขอตัวไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย